อู้เข้ามาใกล้ๆ พูนี่จ้ะเต็มจอ เต็มกล่อง ป๊าดพี่น้องจ๋า ปัดปัดปัดโทษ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 
อ่ามีโจรแล้วมีโจรแล้ว
มีโจรอ่ะอาโจรกินก่อนกินก่อนโจรกินเอาแบ่ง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 พี่ด้วย โอ้มีมีมีเตียงโอเคอย่าพึ่งพี่อย่าพึ่งกินก่อนอ่ะ เอาเลยอีกเบื้องนี่จ้ะ อ่า สามร้อยบาทพี่น้องจ๋า อันนี้ของใคร อ่ามายืนกินตรงนี้ อ่ะมีเชือกคู่ด้วยนะวันนี้ อืม อ่ะ เขาไปเลยทายตอนแก่แล้วด้วยจ้ะเด้อ อ่ะอันนี้สองคู่ไง ในห้าง จ้ะ แซ่บค่ะ แซ่บแห้งเลยพี่น้อง อุ้ยหวานมัน อร่อยไหมคะสอบถามก่อนอร่อยไหม โอ้
ไม่มีปาก
มันมีปาก <laughs> ยึกยึกเอา นั่งเอานั่งนั่ง นั่ง นั่งครับ โอ้โห อ่ะซนกันหน่อย ซนกันหน่อย ซน อ่ะยิ้มยิ้มถ่ายรูปเนี่ยอร่อยมาก อืม อร่อยไหม เอาบ๊ายบายก่อน สวัสดีครับ